เนี่ยวันนี้ขอดูฮุนเซนหน่อยเห็นบอกว่าล่าสุดฮุนเซนค่อนข้างจะโกรธมาก ทีมงานเปิดภาพตลาดพลูหน่อยได้ไหมคือก่อนหน้านี้รู้สึกว่ามันมีข่าวหนึ่งคุณผู้ชมฮะคือมันเป็นการยิงเป้าแล้วการยิงเป้าเนี่ยเขาก็จะเอาหน้าฮุนเซนใช่ไหม
ครับ
กับฮุนมาเน็ตแล้วก็มาลีเนี่ยมาเป็นเป้าล่อปรากฏว่าไอ้ซุ้มยิงเป้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าได้รับการตอบรับเยอะคือไม่แน่ใจว่ามีคนเอาข่าวนี้ไปบอกฮุนเซนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูไอ้ตัวเขาเรียกไอ้ตัวที่ล่อเป้าหน่อยดิที่เห็นหน้าฮุนเซนเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ร้านยิงเป้าเนี่ยที่ตลาดถนนคนเดินหวังจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมีคนเอาหน้าฮุนเซนกับมาลีไปทำเป้าล่อแล้วปรากฏว่ากิจกรรมยิงปืนบีบีกันเนี่ยมันได้รับความนิยมเหลือหลายโดยเฉพาะหน้าฮุนเซนกับหน้าของมาลีเนี่ยนะฮะโดยมีการเขียนข้อความว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ถ้าเป็นฮุนเซนจะมีข้อความบอกขอเคลมหน่อยส่วนถ้าเป็นพลโทมาลีนจะเขียนว่าเสียมใจร้าย
นี่แล้วปรากฏว่าเจ้าของร้านบอกว่าทันทีที่เอาเป้านี้มาล่อเพื่อความสะใจและก็ความสนุกสนานของชาวบ้านเพราะคนไทยไม่ชอบผู้นำเขมรมันก็สนุกดีเวลายิงใส่ปากมันโดยเฉพาะปากของมาลีเนี่ยนะฮะแล้วก็ยิงใส่หน้ามันก็คือหน้าฮุนเซนซึ่งก่อนหน้านี้ซุ้มเนี้ยเห็นบอกว่าเขาจะจบคือวันนี้6 ตุลา
ใช่ครับ
นี่ปรากฏว่าเดี๋ยวเปิดภาพซุ้มที่ยิงปากของมาลีหน่อยเนี่ยนะฮะ ฮุนเซนโพสต์ Facebook เลยแล้วฮุนเซนแนบภาพงานยิงเป้าใส่หน้าตัวเองติดมาด้วย โดยนี่คือตอนนี้งานวัดเนี่ยยิงโป้งยิงเป้าเนี่ยมันจะเป็นหน้าฮุนเซนเยอะมาก
ครับ
แล้วฮุนเซนเขารู้นี่อันนี้ก็อีกงานหนึ่งเห็นไหมฮะซ้ายมือและเป็นตำรวจด้วยไง
ครับ
ยิงแสกหน้าเลย นี่ล่าสุดฮุนเซนโพสต์หาว่าเราไม่มีอารยธรรมแล้ว
ใช่ฮะก็คือฮุนเซนเนี่ยมีการแคปภาพตัวนี้แล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ใช่ฮะซ้ายมือโพสต์ไว้ใน
ซ้ายมือ
Facebook ส่วนตัวโดยบอกว่านี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าชาติที่มีอารยธรรมที่มีคุณธรรมที่มีจริยธรรมและอารยธรรมอันสูงส่งหรือตั้งเป็นคำถามเอาไว้บอกผมขอเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทุกคนอย่ากระทำอันน่าอับอายเช่นนี้ซึ่งไร้มนุษยธรรมและเลวร้ายยิ่งกว่าการกระทำของสัตว์เสียอีกไม่ว่าวิดีโอนี้จะถูกสร้างโดยมนุษย์หรือ AI ก็ตามล้วนแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรมอย่างชัดเจน
นี่อย่าลืมนะฮุนเซนอาจจะไม่ทราบเดี๋ยวเปิดภาพที่ตำรวจเขาไปซ้อมยิงปืนที่เป้าหน้าฮุนเซนเมื่อกี้นะฮะขวามือคือบ้านของกัมพูชาเนี่ยเอาธงมากระทืบเลยนะเอาธงไทยมากระทืบ
ครับ
บ้านเราเนี่ยยังไม่ปลดธงนะแล้วก็ไม่มาฉีกธงเผาธงแต่เขมรเนี่ยดึงธงไทยมากระทืบแล้วก็เหยียบจำได้ใช่ไหมแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ที่เขมรเนี่ยใครมีการติดธงเขมรเนี่ยเหมือนกับจะไม่ปลอดภัยแต่บ้านเราเนี่ย
ติดธงไทยติดธงไทย
ติดธงไทยในเขมรคือมันเหมือนจะไม่ปลอดภัยถูกไหมเขาก็เลยปลดธงไทยแล้วก็เอามากระทืบกันเนี่ยอันเนี้ยเราเองเนี่ยคือเราก็รู้สึกตำหนิแต่ปรากฏว่าของฮุนเซนเนี่ย
ครับ
แค่เอารูปนิ่งของฮุนเซนมายิงเป้าฮุนเซนกับโกรธที่คนของคุณกระทืบธงชาติซึ่งเป็นเสมือนประเทศเราเนี่ย ผู้นำเราเนี่ยยังไม่พูดถึงเลย
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเห็นบอกฮุนเซนเขียนยังไงต่อนะไอ้
ฮุนเซนเขามีทิ้งท้ายบางช่วงเขาบอกเหมือนเรียกร้องให้ประชาชนของเขาบอกว่าหากเราเห็นว่าการกระทำของพวกเขาเป็นสิ่งที่ผิดก็อย่าแข่งขันกันทำผิดเลยเพราะการกระทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและเลวร้ายยิ่งกว่าสัตว์เสียอีก
นี่ท้ายสุดเนี่ยนะฮะขอแจ้งต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้อาศัยใกล้ชายแดนไทยให้รีบแลกเงินบาทเป็นเงินเรียวหรือดอลลาร์สหรัฐด่วนเพราะในอนาคตอันใกล้นี้ท่านอาจจะเผชิญกับการขาดทุนอย่างหนักค่าเงินบาทอาจเป็นเครื่องมือกดดันเราได้เหมือนกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกรณีไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตและน้ำมันให้เปลี่ยนเงินบาทมาเป็นเงินเรียวจะช่วยสร้างอธิปไตยทางการเงินของชาติพูดง่ายๆอย่าถือครองเงินไทยนี่แต่แปลกมากเขมรแห่เข้าไทยเกือบทุกวันนะฮะแล้วก็อยากได้เงินไทยแต่ผู้นำเขมรบอกอย่าถือครองเงินเขมรอย่าถือทอง
ครับ ยัง เงินไทย
เงินไทยแต่ให้ถือครองเงินเขมร เอาก็แล้วแต่ถ้าเขมรจะเชื่อก็สุดแล้วแต่แต่ขณะเดียวกันอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ยิงเป้ารูปฮุนเซนปรากฏวัดเสือดาวที่ตราด แปะรูปเปรต
ครับเป็นเปรตสองเขาเรียกเปรต2ตัวใช่ไหมฮะที่วัดเสือดาวในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะก็คือมีการ แสดงหุ่นเปรต2ตนเอาไว้เหมือนเปรียบเสมือนคำสอนน่ะก็เขาบอกให้เห็นภาพหากเป็นคนโลภหากเป็นคนที่อยากได้ของคนอื่นหรือพูดจาเท็จพูดจาโกหกเวลาตายไปก็จะตกนรกกลายเป็นเปรตเขาก็เลยสร้างหุ่นเปรตจำลองขึ้นมา
อันนี้ก็เดี๋ยวจะโดนวิจารณ์อีกไหมล่ะแล้วก็ไม่ใช่เพราะฮุนเซนนะคู่กันกับน้องมาลีด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะนี่หน้าอย่างนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่าเปรตคู่โดยเบื้องต้นเนี่ยชุดที่ใส่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นชุดชูชกคือกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มกอบโกยและสุดท้ายมันก็กลายมาเป็นเปรตส่วนความกังวลหากมีกัมพูชามาทำบุญที่วัดนี้แล้วเห็นเปรตสองตนจะไม่พอใจผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่บอกไม่กังวลหรอกเพราะประเทศเขาทำหนักกว่านี้อีกประเทศของเขาเนี่ยมีการเอาธงชาติของเรามาอย่างนู้นอย่างนี้ขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่บอกเพราะประชาชนของเราเองก็ไม่พอใจเขาและอยากจะเชิญชวนพี่น้องคนในพื้นที่ตักบาตรเทโวโรหณะในวันออกพรรษาพรุ่งนี้ด้วยที่วัดเสือดาวจังหวัดตราดเอาดูความเคลื่อนไหวเขมรหน่อยเพจส่องเขมรเขาลงเอาไว้ว่าล่าสุดไม่รู้มันจะไปเขาไหนอีกแล้วเนี่ยนะทหารเขมรลงรูปว่ากำลังบุกเบิกทางไม่ใช่ตัวนี้นะครับเป็นบุกเบิกทางนะ
ครับ
บุกเบิกทางโดยเบื้องต้นทางที่กำลังจะบุกเบิกอันนี้เห็นบอกว่าน่าจะเป็นทางขึ้นเขา
อืม
ที่ไหนล่ะเนี่ยเขาไม่ได้ใส่พิกัดใช่ไหม
ไม่ได้บอกค่ะ
นี่ เราเองก็ต้องมอนิเตอร์ คงไม่ใช่ที่จันทบุรีนะ
เออนั่นน่ะสิ
ทำไมถนนคล้ายจันทบุรีจังเลย
อะไร นั่นน่ะสิ
เนาะเมเนาะ
เออนั่นน่ะสิคะเอ๊ะทำไมมันต้องไป
นี่แต่ไม่น่าใช่
คงไม่ใช่หรอกค่ะ
เพราะมันคือพวกเขมรใช่ไหม
ค่ะ
นี่ถนนคล้ายกับถนนแห่งน้ำใจจันทบุรีจังเลยถ้าใครได้ติดตามมาที่เราจะกั้นแนว15 กิโล
ค่ะ
เพื่อกันไม่ให้เขมรตัดถนนเซาะร่องน้ำ เขมรก็ทำถนนเหมือนกันนะแต่ไม่ได้ระบุพิกัดว่าตรงไหนต่อมาอีกอันหนึ่งคุณผู้ชมฮะเราเกาะติดความเคลื่อนไหวทหารเขมรกันหน่อยเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการประทะแต่การก่อติดของ Army Military Force ยังยืนยันว่าทหารเขมรขอบคุณที่กองทัพส่งอาวุธใหม่มาให้ นี่ไม่ใช่ปืนที่เอาไปยิงเป้าอะเนาะ
อืม
นี่เห็นแบบด้ามแดงๆคือไม่ใช่อะไรหรอกอย่าว่าอย่างนั้นงี้เลยคือวันนี้เขมรเขาโกรธไอ้เรื่องกรณียิงเป้าหน้าฮุนเซนน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เดี๋ยวเอาคู่กันก็ได้ทีมงานเอาคากพัมนี้ไว้แล้วเมื่อกี้ตอนช่วงลุยหนึ่งยังเล่าไม่จบพอดีเลยขอขึ้นปืนยิงเป้าหน้าของท่านสมเด็จฮุนเซนหน่อยสิ ปรากฏว่าวันนี้เห็นบอกโกรธมาก
ใช่
แล้วก็มีการที่เหมือนกับว่าเอาจริงก็ เขาบอกว่าไทยเหมือนไปย่ำยีเขา
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ขณะเดียวกันเวลาคนเขมรเนี่ยฉีกธง
อืม
เผาธงของชาติไทยเนี่ยฮุนเซนไม่เห็นกระดิกออกมาพูดอะไรเลยแต่พอเห็นภาพน้องมาลีโดนยิงแสกหน้าเนี่ยนะฮะฮุนเซนโกรธเป็นปืนเป็นไฟส่วนใหญ่เป้าที่ได้รับความนิยมคือน้องมาลีนะฮะคุณผู้ชมฮะนี่แล้วฮุนเซนโกรธมากนี่ล่าสุดเนี่ยเล่าค้างเอาไว้ในลุยหนึ่งเดี๋ยวขึ้นคู่กันเลยนะกับภาพอาวุธใหม่ของทหารเขมร
ค่ะ
อาวุธใหม่เขากับปืนยิงเป้าเราเนี่ย ใครใหม่กว่ากันเนี่ยนี่ ขวามือช่วยเปลี่ยนเป็นวัดเสือดาวอีกรอบหนึ่งเพราะวัดเสือดาวเนี่ยปรากฏว่าเขาทำรูปเปรตใช่ไหม
ค่ะ
เป็นการเตือนเอาไว้ว่าคนโกหกคนพูดเท็จจะต้องลงนรก
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเปรตตัวเนี้ยเปรตตนเนี้ย มันคือมาลี
อืม
เดี๋ยวดูหน้ามาลีหน่อยสินี่แน่ใจว่าเขมรเนี่ยยังไม่ได้มอนิเตอร์ข่าวนี้ เดี๋ยวถ้าฮุนเซนเห็นว่ามาลีเจอกระทำแบบนี้อีกไม่รู้ว่าฮุนเซนจะโพสต์อีกหรือไม่ แต่อย่าลืมนะเวลาคุณกระทืบสินค้าไทยคุณปลดธงไทยลงมากระทืบใช่ไหมคุณเอาแบงค์ของเราแล้วเอาเท้าเหยียบอ่ะอย่างเงี้ยทำไมพวกฮุนเซนไม่พูดบ้างทีเวลาหน้าน้องมาลีโดนกระทำหน่อยเนี่ยโกรธนี่แค่หน้าน้องมาลีนะ
ไม่ใช่แค่หน้าน้องมาลีนะคะฮุนเซนด้วยนะคะที่อยู่ข้างๆใช่สองคนเลย
ก็ใช่ไง แต่ฮุนเซนเขาห่วงน้องมาลีมาก
อ๋อ
กำลังจะบอกว่านี่เขาโกรธอะไรที่คนไทยทำกับน้องมาลีเอาแค่รูปเราไม่ได้ใช้ธงชาติเขาด้วยถูกไหมเพราะเราให้เกียรตินี่เราก็อุตส่าห์ให้เกียรติไม่มีบุญราณีด้วยแต่ปรากฏฮุนเซนโกรธมากเลยไปทำอะไรน้องมาลีไม่ได้เลยตอนนี้ล่าสุดวัดเขาก็เลยเชิญชวนเดี๋ยวขอเปิดคู่กันกับหุ่นเปรตหน่อยก็ได้นะฮะปรากฏว่าลืมเปิดไปในลุยหนึ่งเห็นบอกวัดเขายืนยันว่าเขาเป็นคติสอนใจใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
บาปบุญคุณโทษหุ่นเป็นชูชกแต่หน้าเป็นมาลีกับฮุนเซนขอเสียงผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
ค่ะผู้ใหญ่บ้านบุญมั่น
ผู้ใหญ่บ้านบุญมั่น
ผู้ใหญ่อยากให้ผู้ใหญ่พูดถึงเปรตสองตัวนี้นิดนึงครับ
พูดเลยครับ
พูดเลยครับ
ครับ เปรตสองตัวนี้ก็เหมือนกับการสอนนะฮะถ้าเรา เป็นคนอยากได้ของคนอื่นโลภไปได้ของคนอื่นเป็นคนที่ว่าพูดจาเท็จ นะตายไปก็จะตกนรกเป็นเปรตนะครับตัวอย่างให้เราเห็นนะครับ
ครับ ลักษณะเปรตเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เปรต
ลักษณะ
ส่วนสูงนะฮะส่วนสูงตัวเนี้ยเปรตตัวนี้ก็สูงประมาณ4 เมตร มือเท่าใบลาน
ครับ
แล้วก็ซี่โครง ผอมนะครับอดอยาก
อืม
<laughs> แต่หน้าเป็นทุกข์หน้าเป็นทุกข์อยู่หน้าเป็นทุกข์
หน้าเป็นใครบ้างครับ
หน้าก็ที่เห็นนะครับก็มี เอ่ยชื่อได้เนาะ ก็มีฮุนเซนกับมาลี ที่เรารู้กันอยู่นะครับก็เขาก็อยากได้ของเราเนาะอยากได้ของเราแล้วก็
คือคนไทยถือว่าเป็นเปรตโลภแล้วมาลักเอาของเราไปลักขโมยของเราไปเอาแผ่นดินเราไปเนี่ยก็เลยเชื่อว่าตกนรกจะเป็นเปรตเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันเขมรวันนี้เขาอาจจะไม่รู้จักเปรตมั้งเพราะเขากำลังเร่งสร้างถางป่าล่าสุดส่องเขมรลงเอาไว้ว่าเขมรกำลังถางป่าเอาไว้เป็นเส้นทางส่งเสบียงนะฮะนี่ หรือแม้แต่อีกอันหนึ่งก็คือเมื่อส่งเสบียงแล้วต้องตามด้วยรถน้ำ เขมรเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็เห็นบอกว่ากำลังกลุยทางนี่ใช่ไหมวางเรื่องระบบน้ำเอาไว้เหมือนกันสำหรับทหารเขาแต่อันนึงเนี่ยนะเอาจริงที่น่าตกใจเลยแล้วอันนี้ไม่ได้ไปแซะอะไรเขาด้วยแล้วหลายคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์เรื่องดาวน์ซินโดรม
ค่ะ อืม
ล่าสุดมีภาพปรากฏอีกแล้วเม
ค่ะ
คือครั้งก่อนที่บอกเป็นดาวน์ซินโดรมแต่งตัวทหาร เนี่ย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีเสียงไหมครับมีเสียงไหม อ๋อเป็นเพลงเหรอแล้วเพจส่องเขมรบอกว่าเป็นทหารประจำการ นี่ฮะแล้วน้องก็เป็นดาวน์ซินโดรม นี่ คือถ้าเทียบกันเดี๋ยวเปิดภาพ น้องที่ถูกระบุว่าเป็นดาวน์ซินโดรมแล้วเอามาเกณฑ์ทหารเนี่ยนะฮะคู่กันกับอีกภาพหนึ่งคือแนวหน้าเนี่ยมันควรจะต้องแข็งแรงถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ไม่ควรจะเอาคนเจ็บคนป่วยเนี่ยมาเป็นแต่ก็เข้าใจได้ว่าน่าจะขาดกำลังพลไหมเพราะขวามือนั่นก็เป็นแนวหน้าถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
นี่ที่เห็นบอกพาเมียมาพักอยู่ด้วย
เนี่ยเดินข้างหลังเนี่ยค่ะ
นี่ซึ่งเอาจริงอย่างที่ปราสาทพระวิหาร วันนั้นใครพูดนะที่วิเคราะห์บอกว่าไม่แปลกเขมรเนี่ยเขาจะเอาเมียมาไว้ด้วยแต่ของไทยห้ามเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
นี่ เพราะฉะนั้น ของเขมรไม่แปลกเขาจะหิ้วเมียมาอยู่ด้วย แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นนะ นี่ฮะ แม่ของเรานี่ทหารเราจะไม่ยอมเลยลูกเมียนี่ห้ามเข้ามายุ่งเลยถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเอากลับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับเหมือนพี่ทหารเขมรเขายิ้มเลยนะเมียเขาแบบมาเป็น แม่
กำลังใจ
มาเป็นกำลังใจนี่ แรงก็เลยไม่ค่อยมีเราจะสู้กับเราเนี่ยนะ เมียมาอยู่ด้วยก็เลยต้องปกป้องเมีย